ได้ครับ
ไปรัฐทางใต้ลงนะ
เป็นส่วนใหญ่ไม่อยู่กิน
ของทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยก็ห้ามใช้ แล้วก็ของไทยเนี่ยวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ แต่เราก็ให้มาใช้สารตัวนี้ตัวเดียว ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยจะมีอายุประมาณอายุใช้งานที่เขาอบยาเนี่ยประมาณ 7 วัน แต่ว่าของอคสเองเนี่ยของรัฐบาลนะคะให้ 10 วันเพื่อให้ปลอดสารตกค้างจริงๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้มีผลปฏิกิริยาในเรื่องว่าถ้ามีความชื้นสูง หรือว่าถูกน้ำมันจะเกิดควัน หรือถ้ามากก็จะเกิดเป็นไฟ แต่ถ้าว่าไม่มีเชื้อเพลิงอยู่ใกล้ก็ดับเองนะคะแต่ถ้ามีเชื้อเพลิงอยู่ใกล้เช่นกระสอบอย่างเงี้ยจะเห็นว่ามันจะไหม้กระสอบก่อนนะคะไหม้กระสอบแล้วก็คุคาบ ซึ่งในการไหม้วันสองวันแรกเราจะไม่ทราบนะคะเพราะว่าเนื่องจากโกดังเนี่ยปิดสนิทล็อกกุญแจ3ดอก ต้องไหม้เยอะ นะคะไหม้เยอะแล้วก็มีการพอไหม้เสร็จเนี่ย กระสอบมันจะไหม้แล้วข้าวสารมันจะไหลออก เพราะฉะนั้นกองมันก็จะเริ่มเอียงแล้วก็โค่น เสียงโครมเมื่อไหร่นี่แปลว่าเราจะรู้แล้วว่าเกิดไฟไหม้ในโกดังนะคะเพราะเราจะไม่เห็นเลยนะคะ ก็โชคดีนะคะว่าเมื่อวานนี้ ไหม้ตอนเย็นคนยังอยู่เยอะได้ยินเสียงนะคะ
อืม
แล้วก็โชคดีของเราที่มาอยู่ที่เนี่ยนะคะ ทาง ท้องที่ไม่ว่าจะท่านนายอำเภอท่านอบตท่านกำนันทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งตำรวจมาช่วยกันดูแลเป็นอย่างดี เมื่อวานนี้ท่านนายอำเภอท่านเสี่ยงมาก ท่านยกไอ้เครื่องดับเพลิงขึ้นไปดับข้างบน เพราะมันไหม้กองสูงนะคะ
อืม
ท่านก็ยกขึ้นไปเลยด้วยความเป็นห่วงแต่ที่จริงแล้วทำไม่ได้นะคะมันอันตรายนะคะ แล้วก็อันนี้ห้ามใช้น้ำดับเป็นเด็ดขาดถ้าให้น้ำยิ่งลุกเลย
อืม เดินเข้าเลยไอ้ยิ่งลูกใหญ่เลยเข้าเสียด้วย
นะคะ ค่ะ นะคะ
อืม
ทีนี้เราก็เลยมีประเด็นว่าน้ำหรือความชื้นไปใกล้บริเวณนั้น มันก็จะเกิดไฟไหม้ นะคะ มันจะเกิดหมุนแล้วก็ลักษณะหยดน้ำนะคะไม่ใช่ละออง หยดน้ำเนี่ยมันจะย้อนกลับเข้าไปตามบานเกล็ดนะคะ มันก็เลยทำให้มีหยดน้ำเม็ดใหญ่เข้าไป
นายครับ ดอกไม้ครับเอาก่อนครับ
เพื่อให้สะดวกในการแล้วก็อย่าง แก๊สที่อัดเป็นเนี่ยแก๊สที่อยู่ในนี้เป็นเม็ดแต่พอเราเหยปุ๊บจะกลายเป็นฟอสซิล
กลายเป็นฝุ่น
ก็คือฟอสซิลครับ ES3
ยาลูกกินเข้าไประบายดี
ไม่ได้ยังไง เม็ดเดียวพอนะ
เม็ดเดียว
กี่เม็ดก็ได้ให้ลูกอ่ะน้อง
ก็ได้ให้รู้
แล้วเราเดินไปเหยียบมันมันก็กลายเป็นผงธุลีธรรมดา แต่ถ้าอย่างนี้มีปริมาตรปุ๊บ ปริมาตรนะครับ มันจะไม่ลุกครับมันจะพองตัวครับเพราะว่า คาร์บอนไดออกไซด์มันดันตัวออกจากออกซิเจนครับ เหมือนกับเราลม ยาน้ำที่เวลาส่งข้าวออก24 ชั่วโมง ที่อบในตู้ระหว่าง อันนี้มันแค่อลูมิเนียมฟอสไฟด์ครับแล้ว อันนี้เหมือนกับ
เนี่ยเลยมานิดนึงรถจอดอยู่ กูดัง รั้วสีเขียวเนี่ยข้างๆ
แล้วไม่มีทางเดินครับพี่ นั้นมันก็ต้องวิ่งได้อยู่ดี ไม่น่าจะมีผลตัวนี้ปิดลงมา อันนี้มันไม่ได้เรียก วิทยาศาสตร์ใช่ครับใช่ครับ
ต้องอธิบายแบบนี้นะ อืม
ครับท่านครับโกดังแห่งนี้ใช้เก็บข้าวของโครงการรับจำนำข้าวปีไหนครับ
ปี 2555 ทับ 2556 ครับ
ครับเก็บไว้นานยังครับ
ก็เก็บไว้ประมาณ6 เดือนนะครับ
ครับตรงนี้มีทั้งหมดกี่กระสอบครับ
ตอนกองที่มีปัญหาเนี่ยประมาณ 12,600 กระสอบครับ
ครับจากการตรวจสอบแล้วเป็นไงครับตรงนี้
การตรวจสอบเมื่อวานนี้มีฝนตกหนักทั้งวันและมีพายุแรงเท่าที่เราดู สภาพพื้นที่นะครับร่วมกับทางสำนักงานตรวจ พิสูจน์หลักฐานของกรมตำรวจเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าเมื่อพายุพัดแรงเนี่ยมีอาจจะพัด น้ำฝนเนี่ยกระเด็นเข้าไปถูกของถุงที่ บรรจุอลูมิเนียม ฟอสไฟด์ไว้นะครับก็อาจจะเกิดปฏิกิริยานะครับเกิดเพลิงลุกขึ้นได้นี่เป็นข้อมูลของกองพิสูจน์หลักฐานซึ่งได้ตรวจพบ
ครับ
ลักษณะอย่างนี้เนี่ยในหลายพื้นที่มาแล้ว
ครับ
และก็เป็นคุณสมบัติส่วนตัวของเขา แต่เมื่อกี้เราได้พยายามทดลองว่าหลายคนก็สงสัยว่า <laughs> ถ้ามันสารมันไวไฟอย่างนี้เนี่ยเอามาใช้อย่างนี้ไม่มีอันตรายเราพยายามทดลองนะครับด้วยการ พรมน้ำ เอาอลูมิเนียม ฟอสไฟด์เนี่ยใส่เข้าไปนะครับแล้วก็บรรจุอยู่ในระหว่างซอกของกระสอบเนี่ย ถ้ามันไม่ได้จังหวะหรือไม่ได้อุณหภูมินะครับเวลาที่เหมาะสมเนี่ยก็ไม่ได้เกิดลุก โดยทันทีหรือโดยอัตโนมัตินะครับ นั้นหลายคนที่เป็นห่วงว่าถ้าอย่างนี้แล้วก็เป็นสารอันตรายเนี่ยมันไม่ได้เกิดได้ทั่วไปนะครับมันจะเกิดในจังหวะหนึ่งที่มันเป็นความบังเอิญหรือว่าความเหมาะเจาะพอดีเนี่ยนะครับ
ครับแล้วตรงนี้จะทำยังไงต่อกับตรงนี้อะครับ
ครับก็คงต้องกำชับในเรื่องของเราดูจุดอ่อนแล้วนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนอาจจะมีพายุฝนแรงเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาอย่างนี้
ครับ
ในจุดอื่นได้นี่ก็ให้ป้องกันในเรื่องของการเก็บ ข้าวสารนะครับที่โครงการมาฝากไว้นี่นะครับว่าคงจะต้องดูในจุดนี้ด้วย เราเพิ่งจะตรวจ โกดังและโรงสีนะครับไปเมื่อวันที่ 19เนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยตอนนี้ก็จะอยู่ในช่วงที่ต้องตรวจซ้ำอีกที
ครับ
นะครับในเรื่องของ น้ำฝนนะครับที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหากับกองโกดังได้ครับ
เกิดอะไรขึ้นนะ
คืออย่างนี้นะคะที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีข่าวออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องของสารตกค้างในข้าวถุง
ครับ
ที่ไปขายตามห้างบอกว่าเป็นข้าวที่มาจาก การเก็บของรัฐบาลแล้วก็ใช้สารอบยานะคะ
ครับ
อันนี้ต้องเรียนว่าปัจจุบันนี้เนี่ยการใช้สารอบยาเนี่ย เดิมเราใช้2ตัวนะคะเมทิลโบรไมด์กับอลูมิเนียมฟอสไฟด์ตัวเมทิลโบรไมด์เป็นตัวที่มีสารตกค้างจริงแล้วก็ได้สั่งให้เลิกใช้แล้วนะคะแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยทางรัฐบาลได้กำหนดให้ใช้อลูมิเนียมฟอสไฟด์ซึ่งเป็นสารไม่ตกค้าง แล้วก็แต่ว่ามีอายุการใช้งานคือจะต้อง อบประมาณ10วันขึ้นไปแล้วก็ถึงเอาออกไปใช้งาน แล้วก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อผู้บริโภคนะคะอันนี้ต้องขอยืนยันเพราะว่าเป็นสารตัวเดียวที่ทั่วโลกยอมรับนะคะไม่ใช่เฉพาะแต่ประเทศไทย ก็ขอให้ผู้บริโภคสบายใจได้ว่าข้าวถุงที่อยู่ในห้างหรือว่าอยู่ข้างนอกก็ตามนะคะจะไม่ได้ใช้สารที่ไม่ปลอดภัยนะคะค่ะนี่เรียนให้ทราบค่ะ
แต่ช่วงเมื่อคืนที่เกิดเหตุนะครับเราพบเห็นยังไงหรือยังไงฮะเจอเหตุ
อ๋อมันก็เป็นอุบัติเหตุที่ว่าคือไฟไหม้เราก็ได้กลิ่นนะคะแต่เราก็หาอยู่หาไม่เจอนะคะจนกระทั่งว่ากองข้าวมันโค่นแล้วก็โค่นทับประตูดันออกมาเสียงดังนะคะคนของเราก็วิ่งตามเสียงนะคะก็เลยทำให้ได้เห็นซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นอีกเหมือนกันว่าถ้าเป็นการไฟไหม้ในโกดังข้างในถ้าไม่มีกองข้าวโค่นเนี่ยเราจะไม่เห็นเลยเพราะว่าโกดังกลางของทางรัฐบาลเนี่ยถูกล็อกด้วยกุญแจ3ดอกนะคะ
ครับ
ของทางหัวหน้าคลังของทาง surveyor แล้วก็ของทาง ปลัดอำเภอของนายอำเภอเจ้าของพื้นที่ที่ดูแลอยู่นะคะ
ครับ
ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นหรือว่าทำงานเนี่ยจะไม่มีการเปิดกุญแจ เพราะว่าพอเราปิดโกดังอบยาปิดโกดังปั๊บเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ว่าถ้าเกิดเหตุอะไรภายใน
ครับ
เราไม่เห็นแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็มีกล้องวงจรปิดนะคะถ้าจะพิสูจน์กลับว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราก็ดูจากกล้องวงจรปิดค่ะแต่อาจจะไม่ทันการนะคะแต่เผอิญของเราโชคดีค่ะมันมีเสียงแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยอยู่ใกล้บริเวณนี้ก็ได้มาช่วยกันดับไฟช่วยกันทำอะไรนะคะ
ทัน
อันนี้ในฐานะผู้ประกอบการก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของพื้นที่เป็นอย่างมากนะคะโดยเฉพาะท่านนายอำเภอนะคะท่านได้ขึ้นไปช่วยดับไฟเป็นอย่างดีนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าที่ได้กรุณามาแล้วก็ช่วยดูเหตุการณ์ในวันนี้แล้วก็
เลยไม่เสียหายเยอะใช่ไหม
เสียหายนิดหน่อยค่ะนะคะอันนี้ก็พูดจริงๆแล้ววันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดานะสำหรับการไฟไหม้ขนาดนี้แต่เผอิญว่าช่วงนี้เป็นช่วงฮอตฮิตของข่าวข้าวสารข่าวโกดังนะคะก็เลยต้องดูแลกันให้เรียบร้อยหน่อยนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มา ร่วมกันในวันนี้แล้วก็อาจจะเป็นการหาวิธีการแก้ไขปัญหาในอนาคตด้วยเกี่ยวกับ การไฟไหม้โกดังเก็บข้าวนะคะ
น่าจะมีการติด